สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ครัวลุงโหน่งเคาะกระทะนะครับ เสนอเมนู แกงอ่อมเนื้อนะครับ เนื้อวัวนะครับ วันนี้ลุงโหน่งจะใช้เนื้อ เนื้อขาขาหลังมันนะฮะขาหลัง ทีนี้เราก็จะมาผัดนะครับ มาผัดเครื่องเครื่องแกงให้มันหอมก่อนครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ขิง หอมแดง แล้วก็พริกแดงแห้งนะครับ โขลกพอหยาบๆนะครับ เราจะมาคั่วให้หอมเลยนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากครับ เอฟ ซี โอ้โห สุดยอดเลยพริกแกง อ่า พอพริกแกงมันเริ่มหอมแล้วเราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี แล้วก็ผัดต่อสักนิดนึงนะครับ เมื่อเราคั่วพริกแกงหอมนะครับ เราก็จะใส่เนื้อนะครับ ลงเป็นรวนนะครับอ่า เป็นเนื้อขาหลังนะครับ ก็ผัดต่ออีกนะครับกะว่าให้เนื้อเขาสุกประมาณสัก เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้สุดยอดเลยครับ ในระหว่างนี้เราก็จะผัดนะครับ ผัดให้เนื้อมันสุกมันสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหน่ากินมากครับหอมสุดเลยครับ เอฟ ซี ครับลองทำกินดูนะครับง่ายๆครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับพักไว้สักครู่หนึ่งนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาเพิ่มความนัวด้วยก้อนนัวนะครับใส่ลงไปนะฮะตามด้วยนี่ครับ เกลือลุงโหน่งใช้เกลือเป็นเกล็ดนะครับแค่นี้พอนะครับเค็มมากเพราะเราต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับอ่าก็คนหน่อยนะครับให้มันแตกเข้าหากันนะครับนี่โอ้โหสุดยอดครับ เอฟ ซี อืมกลิ่นโชยมาโอ้โหสุดยอดแล้วครับ เอฟ ซี อืมตอนนี้ลุงโหน่งน้ำมูกตาไหลแล้วอืมอร่อย <coughs> ตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ เอฟ ซี นะครับ และก็นี่ฮะปลาร้านะครับตัวชูโรง โอเค คนเข้าไปครับ หอมชุยนะครับตอนนี้ ชิมดูครับรสชาติ ได้การแล้วครับยอดเลย เอาละครับนี่เรามาดูกันเนื้อ โอเคครับเนื้อสุกแล้วนะครับ อย่าให้สุกมากนะครับเพราะว่าเนื้อมันจะแข็งเอาพอดีพอดีนะครับชิมดูก่อนครับถ้านุ่มๆโอเค งั้นเราปิดไฟเลยครับ ปิดไฟเสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวคั่วนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนน้ำมันเดือดเนี่ยข้าวคั่วอาจจะกลายเป็น เป็นแป้งเปียกไปเลยนะครับตรงนี้เราจะใส่อย่างนี้ครับ อ่า ว่าหอม คนเข้ากันนะครับโอ้โหสุดยอดเลย เอฟ ซี โอ้โหเมนูนี้ ร้อนแรงมากครับ ตามด้วยผักครับ นี่ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวมีใบแมงลัก ต้นหอมนะครับ ใบเลื่อยนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนนะครับ เอาน้ำข้างบนมาราดผักมันหอมนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย เอฟ ซี โอ้โหเมนูนี้เด็ดจริงๆครับ ลองทำดูนะครับ อ่อมสไตล์ลุงโหน่งนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เอาละครับนี่เราก็พักไว้สักครู่หนึ่งนะครับตักใส่ชามนะครับ เอาละครับ เอฟ ซี เราก็ตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะมาดูหน้าตาครับ น่ากินมากครับ เอฟ ซี ครับมาครับทานข้าวด้วยกันนะครับลองทำดูนะครับง่ายๆนะครับ ชอบอะไรใส่ไปเลยนะครับถ้ามีผักก็ใส่ผักไปนะครับมะเขือเปราะก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม อืม ยอด เอฟ ซี อืม รสน้ำ อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานมาตลอดนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ ลุงโหน่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ